ลงแล้วทุกคนจ้า อย่างสูงเลยจ้า เสียวเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูสิคะ ขึ้นมาสูงสูงบนยอดเขาค่ะทุกคน ตอนตอนมามันหันหลังใส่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 ข้างล่าง ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายก็ได้ไม่สวยนะคะ ดูสิคะนุ่น ตรงโน้นเขาก็จะมาเล่นสกีกันค่ะ มีสลิงเล่นสกีตรงโน้น หน้าหนาวของเขาก็จะมีแต่หิมะหมดนะคะ แถวนี้ ดูสิคะภูเขาน้ำแข็งอยู่ตรงโน้น ลัตตี้ก็จะถ่ายตอนลงให้ดูค่ะ ไม่ค่อยอยากจะมองข้างล่างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสูงเหลือเกินดูสิคะ อันนี้เราอยู่บนยอดเขานะคะ ทุกคนจ๋าดูสิคะ แต่ทำไมแบบเขาแบบมันเหมือนแบบไม่รกอะค่ะ อ่า เป็นแบบเตียนๆไปหมดนะคะ เขาแบบตัดย่งตัดหญ้า คือดูสิคะทุกคนจ๋า อยากให้เห็นบ้านเขามันจะเป็นแบบนี้ไปหมดเลยค่ะ เขาก็ถ้าหญ้าขึ้นรกเขาก็จะตัดนะคะ ดูสิคะ มันก็จะเตียนไปหมดเลยค่ะ โอ้ยตรงนู้น มันมีหมอกนิดหน่อยค่ะ เลยมองเห็นไม่ค่อยชัด เห็นแม่น้ำนะคะ เห็นแม่น้ำภูเขาน้ำแข็งเห็นไม่ค่อยชัด เพราะว่ามันมีหมอกนิดๆนะคะ บ้านเรือนเขาดู สะอาดสะอ้าน ก็จะมีเขาก็ดูเขาตัดหญ้าตัดอะไรแบบแลสะอาดค่ะทุกคนจ๋า แล้วตีไม่อยากมองข้างล่างนะคะ มันก็จะเสียวนิดๆก็เลยถ่ายวิวบรรยากาศให้ดูดีกว่าค่ะทุกคนจ๋า อยู่บนยอดเขาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ กว่าเราจะลงถึง ถึงข้างล่าง แล้วตีก็จะถ่ายไปฝอยไปให้ฟังนะคะ นู่นค่ะภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็งก็อยู่ใกล้ๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ วันนี้ก็เพราะว่ามีแดดนะคะ โอ้หยุดทำไมคะคุณ ถ้าเขาหยุดแบบนี้ก็จะมีคนอ่าอะไรนะคะ ก็จะมีคนขึ้น มีคนลงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ขึ้นอ่าขึ้นไปข้างบน เขาก็จะมีที่เดินที่อะไรแล้วตีก็ไปถ่ายวงถ่ายวิวอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายอยู่จนพอจนเราพอใจค่ะ เราอยากลงตอนไหนก็ลงได้ค่ะ ทุกคนจ๋า เป็นอะไรที่พักผ่อนหย่อนใจ สบายใจสบายกายค่ะทุกคน ลัตตี้ก็ถือว่าตัวเองมีบุญวาสนาอยู่ค่ะ ได้มาเที่ยวได้มาเห็นอะไรสวยๆ ลัตตี้ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นได้สัมผัสเหมือนกันกับลัตตี้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าเนาะมีโอกาสก็ไปเที่ยวตรงไหนที่เราชอบนะคะ อ่า เราชอบภูเขาเราชอบอ่าทะลงทะเลก็ไปนะคะ ทุกคนจ๋าไปเที่ยวจ้ะแต่ลัตตี้อ่าพอดีมีลูกมีพ่อใหญ่ลัตตี้ก็เลยได้มา ได้มาที่สวิตนะคะ ต่างคนก็ต่างไปเที่ยวแต่ละที่ก็คงจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ รัตตี้มีโอกาสได้มาที่นี่ก็มาค่ะ อู้ดูสิคะ ต้นสนก็สวยสวยดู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  อยู่ใกล้ๆต้นสนค่ะ มีเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้รัตตี้ก็ไม่รู้หรอกค่ะ <laughs> เห็นเขาไปหาเก็บหงเก็บเห็ดกัน มันก็มีหน้านี้นะคะ ทุกคนเห็ด แต่รัตตี้ก็ไม่รู้หรอก พอดีและได้ได้เก็บตอนอยู่บ้านนะคะ พอดีโชคดี เป็นอะไรที่โชคดีมาถึงเห็ดอยู่หลังบ้านขึ้นรอเลยค่ะ ทุกคน อ่าคุยไปด้วยถ่ายวิวให้ให้ดูด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนรัตตี้นะคะ เพราะว่าลูกชายเขาอยากนั่งกับพ่อเขา อยากนั่งกับป๊าปีตอนลง รัตตี้ก็เลยได้นั่งคนเดียวจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยว เอาทีแรกว่าจะกลับกล้องมาหาตัวเอง เอาดูวิวดีกว่านะคะ ทุกคน ดูวิวดูบ้านดูวิวบ้านเขาดีกว่า คุยกับรัตตี้ฝอยกับรัตตี้ไปด้วยนะคะรัตตี้อยากมีเพื่อนค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนค่ะ ดูสิคะ อ่า มันเพิ่ง summer เองค่ะ ยังไม่นาน ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเยอะ อ่ารัตตี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาคงไปแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างงี้มั้งคะ ก็จะมีบ้างแต่ไม่ได้มีเยอะค่ะ เขาก็คุยกันคุยอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน รัตตี้ก็จะถ่ายวงถ่ายวิว ถ่ายบรรยากาศให้ดู เขาก็เก่งเก่งกันนะคะ ดู ภูเขาสูงแค่ไหนก็ มันก็จะ รัตตี้ถามพ่อใหญ่ว่า เขามีคนตัดย่งตัดหญ้าเหรอ มันก็มีบ้างเขาบอก แล้วก็เขาก็ให้วัวขึ้นมากินค่ะทุกคนจ๋า ก็จะมีวัวออกมากินย่งกินหญ้าประมาณนี้ แต่รัตตี้ว่ามันก็ต้องมีร่องรอยตัดบ้างล่ะค่ะ หรือยังไง ถ้าไม่งั้นมันไม่ มันไม่เตียนสวยสะอาดนี้ขนาดนี้หรอกทุกคน หรือว่ามันน้ำแข็งเพิ่งละลายอะไรประมาณนี้ อ่าหญ้ามันเลยยังไม่ขึ้นหรืออะไรประมาณนี้คะ หรือยังไง รัตตี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูสิคะต้นสนขึ้นสวยสวยค่ะ ดูทุกคน ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสอากาศบริสุทธิ์นะคะ อืม ตอบได้คำเดียวว่าสวยมาก มองด้วยตาเปล่านี่สัมผัสบรรยากาศจริงนี่ก็ ยิ่งสวยค่ะทุกคน ไม่รู้จะสวยยังไง ต้นสนดูสิคะ ต้นสน เขาก็จะขึ้น แบบนี้ไปเรื่อยๆบนภูเขานะคะ เหมือนรัตตี้ถ่ายดูค่ะ มีต้นสนบ้าง มีหญ้าเตียนๆแบบนั้นบ้าง มีวัวกินบ้าง เขาตัดไว้ให้วัวบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนดู สรุปแล้วก็คือวิวสวยมาก ดอกไม้ก็มีบานสวยนะคะ แต่ต้องรีบถ่ายนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะหมดแล้วค่ะ ลัตตี้ก็โชคดีมีดอกไม้อยู่ข้างๆบ้านอ่าอยู่ไม่ไกลบ้านลัตตี้เดินไป ประมาณสี่วันห้าวันหมดแล้วค่ะทุกคน ลัตตี้โชคดีมากเลยที่ได้ไปถ่ายเก็บไว้นะคะ อืม คุยอะไรกันก็ไม่รู้สองคนพ่อลูกนนโอ้เห็นไหมคะนี่อีกอีกนานค่ะทุกคน ลัตตี้บอกยี่สิบนาที สงสัยเกินยี่สิบนาทีมั้งคะกว่าจะถึงข้างล่างอะค่ะลัตตี้ก็ขอคุยขออ่าคุยด้วยถ่ายวิวอะไรให้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าลัตตี้เหงาค่ะ นั่งอยู่คนเดียว <laughs> ไปเที่ยวตรงไหนลัตตี้ก็จะถ่ายให้ให้ให้ชมนะคะ เพราะว่าลัตตี้มีโอกาสมาที่ switzerland ก็ถ่ายตรงไหนทำอ่าคอนเทนต์เป็น creator เป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่าอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกให้ทุกคนในการทำคลิปค่ะลัตตี้ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าอ่าก็ได้รายได้นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเราได้ทำงานนะคะ ก็ภูมิใจในตัวเองเนาะถึงจะอ่าอยู่กับพ่อหยงพ่อใหญ่ฝรั่งฝรั่งก็เราก็อยากจะหาหาเงินเองอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋าไม่ได้อยากจะไปนั่งขอเขาทุกทุกบาททุกสตางค์อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ่ายวิวให้ไปด้วยถ่ายให้ไปด้วย น้องบางคนก็บอกว่า อ่าทำไมไม่ทำคอนเทนต์อ่ารู้จักกับอ่าพ่อใหญ่ตอนแรกๆให้ให้ดูหน่อย คงจะอะไรคงจะได้ยอดวิวดีอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสอ่าว่างๆเดี๋ยวอ่าพูดให้ฟังนะคะ ว่าเจอกันอะไรยังไง แรกๆอะไรยังไง อยู่กับแกประมาณจะยี่สิบยี่สิบปีได้แล้วทุกคน หรือว่าเลยกว่าเกินกว่านั้นก็ไม่รู้เพราะว่า มันก็นานเหลือเกิน <laughs> นานจนจะจำไม่ได้ พูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่าพูดอะไรก็ไม่รู้รู้ลัตตี้ขึ้นมารอบหนึ่งแล้วลัตตี้ก็หยุดตรงนี้นะคะ หยุดตรงนี้ลัตตี้แล้วก็ลัตตี้ก็สไลเดอร์ลงไป สไลเดอร์เขามีเครื่องอะไรเหมือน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 กันกับเขาค่ะ พอดีเลย พอดีเลยเขาลงไปแบบนี้ลัตตี้ลงไปแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมีช้าบ้างเร็วบ้างเขาก็จะมีเบรกให้เรานะคะดูลงไปแบบนั้นแหละ <laughs> พาลูกชายเล่นจ้ะทุกคนจ๋า <laughs> ก็สนุกดีไปอีกแบบนะคะ ก็ safe เหมือนกัน safe นะคะ ไม่ใช่ไม่ safe นะ เครื่องเล่นอะไรทุกอย่างของเขาเขาก็จะ safe ทุกอย่างค่ะ สนุกดีค่ะ ลูกพาเล่นก็ได้เล่นกับลูกค่ะ ลูกชายลัตตี้ก็จะขึ้นมหนึ่งปีหน้าแล้วค่ะ กลับไปนี่ลัตตี้มาเที่ยวเดือนครึ่งค่ะ กลับไปก็ลูกลูกชายก็เปิดเทอมพอดีขึ้นมหนึ่งค่ะทุกคนสวยค่ะ พูดถึงไหนแล้วเนาะ <laughs> พูดไปพูดมาได้ได้เล่าชีวิตตัวเองให้ฟัง เออ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเออ เล่าไปคุยไปเนาะอยู่เป็นเพื่อนกันไปเนาะ กว่าจะลงถึงข้างล่าง ก็นานเหมือนกันค่ะ มาอยู่นี่รัตตี้มาไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ มาตั้งแต่ลูกชายอายุเอ่อ ขวบครึ่ง ขวบครึ่งก็บินมากับลูกชายสองคน เอ่อปะปี้ขึ้นเครื่องมาก่อน มากับลูกชายสองคน ขวบครึ่ง โอ้ยตอนนั้นลำบากลำบนค่ะลูกกำลังหัดเดิน ทั้งกระเป๋าทั้งลูกโอ้ยทุกคนเขาถ้ามีลูกคงเข้าใจนะคะกับการเดินทางเนาะ ขึ้นไปค่ะกับสลิงบางคนเขาเดินลงมาเห็นไหมคะมีทางเดินลงมาด้วยค่ะแต่รัตตี้ไม่ไหวค่ะรัตตี้ไม่เดินค่ะโอ้คนก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนจ๋า ก็มีคนขึ้นมา เยอะเหมือนกันค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบเนี้ยค่ะ โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเนี่ยกว่าจะถึง <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะทุกคนจ๋า คุยไปฝอยไป <laughs> ดูวิวไปนะคะ คุยถึงไหนอีกแล้วเนาะโอ้เดินทางมากับลูกสองคนตั้งแต่ ลูกเอ่อขวบครึ่ง ตอนนี้ลูกอายุสิบสองแล้วค่ะ สิบสองปี กลับไปนี่ก็จะขึ้นมหนึ่งค่ะอันนี้บ้านเขาค่ะทุกคนจ๋า โอ้ยอากาศดีดีเนาะดู มีบ้านอยู่บนภูเขาส่วนมาก เขาก็มีบ้านอยู่บนภูเขากัน วิวดีอากาศดีกันค่ะ บ้านพ่อใหญ่อยู่ในอ่าอยู่ในอยู่ซูริกนะคะ ที่นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อยู่อยู่ซูริกแต่ก็อยู่ติดภูเขาค่ะ รัตตี้ก็จะเดินขึ้นไปเล่นบนภูเขาวิวก็สวยเหมือนกันค่ะทุกคน ไปล่องเรือบ้างไป น้ำตกบ้างรัตตี้ก็จะถ่ายมาให้ชมนะคะทุกคนจ๋า อืม หยุดอีกแล้วค่ะ <laughs> หยุดหยุดไปไปนิดนิดหน่อยหน่อย ชมวิวชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ โอ้ย สวยจริงๆค่ะทุกคน สวยไม่รู้จะสวยยังไง คุยไปฝอยไป ถ่ายไปให้ชมให้ดูให้ให้ชมบรรยากาศด้วยนะคะ เริ่มลงมาข้างล่างเริ่มลงมาข้างล่างแล้วก็สวยค่ะ ฮัลโหล <laughs> อ่ามีสลิงสองฝั่ง ฝรั่งมากับลูกก็เซฮัลโหล <laughs> อ่า หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยสองคน ก็พามาเที่ยวมาเล่นกัน ใกล้จะถึงแล้วค่ะ รัตตี้ชอบหน้านี้มากเลยค่ะหน้าสปริงค่ะ ดอกไม้อะไรสวยมาก แต่ก็ไม่นานนะคะเดี๋ยวก็ เขาบานแป๊บเดียว ก็จะเขียวทีเนี้ยค่ะก็จะเริ่มเขียวนู่น เขาก็มีคนทำงานด้วยค่ะนู่น <laughs> ซ่อมแซมไปด้วยทำไปด้วยอืม ใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน สิบสองนาทีแล้ว สูงเหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ย อะไรเขาเรียกว่าอะไร รัตตี้เรียกสไลเดอร์แล้วกัน ง่ายดี สไลเดอร์ลงมาจากตรงนู้น แต่ก็ safety ดีค่ะ สนุกไปอีกแบบ โอ้ คิดว่าคนไม่เยอะ คนเยอะอยู่ค่ะ กำลังเริ่มขึ้นไปเต็มอยู่ ก็จะมีคนขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ถึง ใช้เวลาประมาณกี่นาที รัตตี้เริ่มถ่าย โอ้ สิบกว่านาทีค่ะ ตอนนี้ก็สิบสามนาทีแหละ ถึงข้างล่างค่อย ค่อยหยุดนะคะ อยู่เป็นเพื่อนรัตตี้ก่อนนะคะ อืม อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ชมค่ะ อืม สวยสวย ต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองนะจ๊ะ นู่น จะมีลานจอดรถ มี มีแคมปิ้งด้วยค่ะทุกคน แคมปิ้งอยู่ข้างล่างก็มี มีร้านอาหาร มีที่เล่นนิดหน่อย ส่วนมากก็จะขึ้นไปชมวิวอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ สาวน้อยกับพ่อ โน่นค่ะ แคมปิ้งเขา ยาวเยอะเลยนะคะ ตรงบ้านหลังเล็กๆเล็กๆอะคือแคมปิ้งเขาตอนหน้า หน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนเขาก็จะมาไอ้นี่กัน เดินเขากันบ้าง ออกกำลังกายกันบ้าง พักผ่อนหย่อนใจบ้าง ใกล้จะถึงแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ถึงข้างล่างกันแล้ว อืม โน่นค่ะ สูงไหมคะ สูงเนาะ อืม โอเคจ้ะทุกคนจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปเที่ยวตรงไหนเดี๋ยวรัตตี้ถ่ายมาให้ชมนะคะ คลิปทริปเที่ยว switzerland จ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ